The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. Until one day, a young man catches fire. This is Phoenix.
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องหนึ่งในใต้หล้านะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 39 ในบทที่ 10 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วมู่เฉินก็ได้รับการทดสอบนะ ด้วยรัศมีจันยี่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 10 ปะทะ เฮ้อ เยี่ยม แกช่างกล้า เมื่อได้ยินคำตอบของมู่เฉิน วูทงก็ระเบิดเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะเต็มไปด้วยไอสังหารที่ทำให้อุณหภูมิโดยรอบลดลง ขณะที่เสียงหัวเราะหยุดลงอย่างช้าๆ วูทงก็มองมู่เฉินด้วยสายตาดุร้ายราวกับงูพิษ จากนั้นเขาปรากฏตัวเหนือกองทัพมังกรดำโดยไม่พูดอะไรและนั่งลง จัดขบวน วูทงตะโกนขณะที่ดวงตาหลับลง ความผันผวนไร้ขอบเขตแผ่ขยายออกไปสู่กองทัพมังกรดำอย่างรวดเร็ว เหล่านักรบและที่ถูกรัศมีห่อหุ้ม ส่วนใหญ่ถึงกับเบ้ปาก หากพวกเขาต้องการต่อต้านคลื่นจิตนี้ วูทงก็ไม่สามารถเร้ารัศมีจันยี่ได้แม้แต่น้อย ทว่านักรบร่างกำยำก็แค่นเสียงเย็นขึ้น เมื่อเขาเห็นพรรคพวกไม่ยอมตอบสนอง ไม่เห็นท่าทางของแม่ทัพ นักรบกองทัพมังกรดำก็ยักไหล่ยังช่วยไม่ได้ ยอมแพ้ที่จะต่อต้าน ทันใดนั้นร่างของพวกเขาก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เบื้องหลังของวูทง ฟิวฟิวในเวลาเพียงไม่กี่สิบลมหายใจ ก็มีนักรบของกองทัพมังกรดำ800 คนยืนอยู่ด้านหลังวูทงแล้ว แต่เมื่อจำนวนมาถึงประมาณ 1,000 คน วูทงก็ตระหนักได้ว่าไม่สามารถเพิ่มจำนวนได้อีก นี่มาถึงขีดจำกัดของเขาแล้ว กองทัพมังกรดำสมคำร่ำลืออย่างแท้จริง วูทงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความชื่นชม ในตระกูลวูตัวเขาสามารถบัญชาการกำลังพลได้อย่างน้อยถึง 2-3 แสนคน แต่เมื่อเป็นกองทัพมังกรดำเขาสามารถควบคุมได้เพียง 1,000 คนเท่านั้น นั่นหมายความว่า 1,000 คนนี้เทียบเท่ากับกองทัพนับแสนจากตระกูลวู นี่เทียบเท่า1 ต่อ 10,000เลยทีเดียว หลังจากสัมผัสได้ถึงความทรงอำนาจของนักรบของกองทัพมังกรดำว่าเป็นอย่างไรด้วยตนเอง ความโลภของวูทงก็เพิ่มขึ้น ก่อนที่เขาจะมองมู่เฉินด้วยสายตาเย็นชา ดูท่าวันนี้เขาต้องกำจัดสิ่งที่ขัดขวางอยู่ตรงหน้าให้ได้แล้ว นักรบมังกรดำ1,000 คนงั้นเหรอ ไม่เลวนี่ แต่แค่นี้ไม่รู้ว่าเจ้าจะเร้ารัศมีจันยี่ได้มากแค่ไหนกัน ดวงตาของแม่ทัพมังกรดำสั่นไหวกับฉากนี้ วูทงเป็นจันเจิ้นซือที่ใช้ได้เลยทีเดียว แต่เขายังอ่อนมากเมื่อเทียบกับจักรพรรดิมังกรดำ เฮ้อ ไอ้เวนแกยังไม่รวบรวมกำลังทหารอีกเหรอ หรือว่ากลัวแล้วล่ะ วูทงมองไปที่มู่เฉินอย่างเย้ยหยันทว่ามู่เฉินไม่ได้ใส่ใจกับท่าทางดังกล่าว เขานั่งลงบนท้องฟ้าพร้อมกับหลับตา ก่อนที่คลื่นจิตทรงพลังจะระเบิดออกมาจากร่างของเขา เมื่อคลื่นจิตของเขาห่อหุ้มกับกองทัพมังกรดำ เขาก็พบการต่อต้านตามที่คาดเอาไว้ ท้ายที่สุดกองทัพมังกรดำไม่ใช่กองทัพที่เขาปั้นมากับมือ ดังนั้นจึงไม่ได้คุ้นเคยกับรัศมีจันยี่ของพวกเขา ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะบรรลุความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับการติดต่อในครั้งแรก ฟิว แต่การต่อต้านก็เกิดได้ไม่นาน ก่อนที่ร่างเงาจะเริ่มลอยขึ้นไปรวมตัวอยู่เบื้องหลังของเขา ในเวลา10 กว่าลมหายใจ นักรบกลุ่มใหญ่ก็รวมตัวกันอยู่ที่ด้านหลังมู่เฉิน จำนวนมีเกือบ 1,000 คนดูสูสีมากเมื่อเทียบกับวูทง กองทัพมังกรดำแข็งแกร่งกว่ากองทัพสังหารวิญญาณอย่างแท้จริงเลย แม้แต่กองทัพดับปีศาจก็ไม่สามารถเทียบได้ เมื่อสัมผัสกับรัศมีจันยี่ไร้ขอบเขตที่รวมตัวกับนักรบ 1,000 คน มู่เฉินก็ต้องตกใจ 1,000 คนยังทรงอำนาจขนาดนี้ ถ้าเขาสามารถควบคุมกองทัพมังกรดำทั้งหมด เขาอาจจะเผชิญหน้ากับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนได้จริงๆ แน่นอนว่ามู่เฉินรู้ว่าตนเองยังไม่มีความสามารถถึงขั้นนั้นในตอนนี้ เฮ้อ ก็แค่ฝืนตัวเองในการรวบรวมกำลังพล แต่ถึงจำนวนจะเท่ากัน แต่แสดงพลังในระดับที่แตกต่างกันจากฝีมือของแต่ละคน เมื่อวูทงเห็นนักรบเกือบพันคนที่เบื้องหลังมู่เฉิน เขาก็หดดวงตาลงขณะเยาะเย้ย จำนวนไม่ได้เป็นสิ่งที่ส่งผลต่อพลังรัศมีจันยี่ มันยังขึ้นอยู่กับว่าสามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ไม่มีความลังเล คลื่นจิตของวูทงก็หลอมรวมกับคลื่นหลิง ในร่างกายกลายเป็นพลังอันเป็นเอกลักษณ์ห่อหุ้มกองทัพมังกรดำนับพันไว้ข้างหลัง รูปแบบรัศมีจันยี่ เมื่อพลังเอกลักษณ์เทลงไปในร่างนักรบมังกรดำ ดวงตาของพวกเขาก็แดงฉานในทันที เสียงคำรามดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียง ตูม ชั้นฟ้าและชั้นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ขณะที่รัศมีจันยี่ที่ยิ่งใหญ่กวาดออกมาจากกองทัพมังกรดำ1,000 คน สร้างความกดดันอันน่าสะพรึงกลัว ตาย รัศมีจันยี่อัดแน่นในอากาศ ขณะที่สัมผัสความแข็งแกร่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ดวงตาของวูทงก็เปลี่ยนเป็นสีแดง เขาแสยะยิ้มน่ากลัวไปทางมู่เฉินก่อนจะวาดตราประทับด้วยมือข้างเดียว ตึง มือขนาดใหญ่ ยืดเหยียด ยื่นเหยียดออกยืด <laughs> ถุย มือขนาดใหญ่ ยื่นเหยียดออกมา ขณะมหาสมุทรรัศมีจันยี่ปกคลุมไปด้วยลวดลายจันเวินบริเวณที่เคลื่อนผ่านมิติแสดงสัญญาณการยุบตัวลง ลวดลายจันเว่น7,300,000 ลาย แม่ทัพมังกรดำจ้องมองมือขนาดใหญ่โดยการมองครั้งแรกก็สามารถบอกจำนวนลวดลายจันเว่นได้ในทันที เมื่อมองดูใหญ่โตนั้นใบหน้ามู่เฉินก็ยังคงสงบเขาวาดตราประทับด้วยมือข้างเดียวเช่นกัน รูปแบบรัศมีจันยี่ นักรบมังกรดำคำรามรัศมีจันยี่ที่ทรงพลังกวาดออกไป ตูม กำปั้นขนาดมหึมาพุ่งออกมาจากเมฆรัศมีจันยี่ลวดลายจันเว่นนับไม่ถ้วนกระพริบอยู่บนนั้นถูกลวดลายบรรจุด้วยพลังอันแข็งแกร่งที่สามารถสั่นสะเทือนสวรรค์และโลกได้ ลวดลายจันเว่น7 ล้านลวดลายสายตาแม่ทัพมังกรดำวูบไหวอีกครั้งคลืดอึดใจมือและหมัดก็ปะทะกันอย่างรุนแรงส่งผลให้เกิดขึ้นกระแทกขนาดใหญ่ที่ทำให้แม้แต่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มธรรมดายังต้องหลีกเลี่ยงออกไปทว่าเนื่องจากจำนวนลวดลายจันเว่นไม่ได้แตกต่างกันมากดังนั้นแม้กำปั้นมู่เฉินจะพังก่อนแต่ของวูทงก็ยุบตัวลงติดๆกันไปไม่ได้เปรียบอะไรมากใบหน้าของวูทงมืดครึ้มความเคร่งขรึมวูบไหวในดวงตาความเชี่ยวชาญของการเป็นจันเจิ้นซือของมู่เฉินที่แสดงออกมานั้นชัดเจนว่าไปไกลจากความคาดหวังของเขา ไอ้นั่นไม่เพียงแต่จะเชี่ยวชาญค่ายกล ในฐานะจันเจิ้นซือก็ไม่แพ้ใครเช่นกันงั้นเหรอวูทงกัดฟันกรอดขณะดวงตาเยือกเย็นลงตัวข้าได้รับการปลูกฝังอย่างขมขื่นในศาสตร์จันเจิ้นซือมานานเป็นทศวรรษด้วยทรัพยากรมหาศาลของตระกูลวูของข้าข้าไม่เชื่อว่าตัวเองจะแพ้ให้กับเหลือขอคนนี้กระบวนท่าในมือวูทงเปลี่ยนแปลงเร็วรี่คลื่นหลิงและคลื่นจิตรวมเข้ากับรัศมีจันยี่ที่ไร้ขอบเขต คลื่นมหาสมุทรรัศมีจันยี่ดังก้องเสียงคำรามสายฟ้าไม่รู้จบพร้อมกับรัศมีจันยี่พวยพุ่งออกมาลำแสงนับไม่ถ้วนก่อตัวขึ้นเป็นกระบี่จำนวนมากบนท้องฟ้า กระบี่ถูกปกคลุมไปด้วยลายจันเวินทำให้เกิดความผันผวนที่น่าตกตะลึงยิ่งหนัก ภาพกระบี่สงครามสายตาวูทงเปลี่ยนเป็นเฉียบคมขณะโบกแขนเสื้อ กระบี่ส่งเสียงหวีดหวิวยิงออกไปในทิศทางของมู่เฉินเผชิญกับการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้กระทั่งจอมยุทธขุมพลังระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็มยังต้องสิ้นชีพหากประมาทเมื่อมองไปที่การโจมตีของตนเองวูทงก็พอใจเป็นอย่างมากหากเป็นกองทัพตระกูลวูนี้อาจเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะปลดปล่อยพลังดังกล่าวแต่ด้วยเป็นกองทัพมังกรดำเขาสามารถผลักดันพลังของรัศมีจันยี่ได้จนถึงขีดจำกัด เขาตั้งใจจะใช้การโจมตีครั้งนี้ส่งมู่เฉินไปยังจุดที่ไม่สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้แล้ว ตอนนี้ชักน่าสนใจซะแล้วสิแม่ทัพมังกรดำพยักหน้างึกงักขณะเอ่ยความคิดเห็นความเชี่ยวชาญของวูทงในฐานะจันเจิ้นซือถือว่าได้ค่อนข้างดีเขาเริ่มดึงพลังของกองทัพมังกรดำออกมาใช้ได้บ้างแล้วมู่เฉินยกเปลือกตาขึ้นมองกระบี่ที่พุ่งเข้ามา กระบี่ทุกเล่มมีลวดลายจันเว่นอย่างน้อยล้านลายเห็นจะได้เขาสามารถระงับหนึ่งในนั้นได้อย่างง่ายดายแต่ด้วยจำนวนมากมายกระทั่งจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มยังหวาดกลัวกับการโจมตีดังกล่าวดังนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีในครั้งนี้สีหน้ามู่เฉินก็เคร่งเครียดลงเขาต้องเทหมดหน้าตากแล้ว ฮ่า มู่เฉินสูดหายใจลึก จิตค่อยๆประสานเข้ากับรัศมีจันยี่กองทัพมังกรดำเมื่อสัมผัสกับรัศมีจันยี่ที่แข็งแกร่งจิตใจของเขาก็สั่นสะท้านโคกเสียงคำรามของมังกรดังขึ้นจากร่างกายถ่ายโอนพลังอำนาจของวิญญาณมังกรแท้จริงเข้าสู่รัศมีจันยี่ของกองทัพมังกรดำขณะนั้นเองมู่เฉินสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงร่างกายของเหล่านักรบมังกรดำที่สั่นไหวรัศมีจันยี่ของเขาที่หนักหนาก็เปลี่ยนเป็นเบาบางขึ้นในเวลานี้สองมือวาดตราประทับเร็วรี่ภาพมายาบินว่อนเขาผลักรัศมีจันยี่ของตนเองไปถึงขีดจำกัด ชั้นรัศมีจันยี่หนาแน่นกลิ้งไปมาอย่างรุนแรงในช่วงเวลาต่อมากรงเล็บมังกรขนาด10,000 จ้างที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดก็ยื่นออกมาจากหมู่เมฆ กรงเล็บนั้นบรรจุด้วยรัศมีจันยี่เกินจินตนาการ กรงเล็บสงครามมังกรเสียงลึกต่ำของมู่เฉินเปล่งออกมากรงเล็บมังกรขนาดใหญ่ก็พุ่งทะลุขอบฟ้าด้วยพลังทำลายล้างปะทะเข้ากับหากระบี่ที่พุ่งเข้ามาทั้งสองราวกับอุกกาบาตชนกันรัศมีการทำลายล้างก็ได้อุบัติขึ้นใครที่แข็งแกร่งหรือใครที่อ่อนแอกว่าก็ขึ้นอยู่กับกระบวนท่านี้แล้วตูม เสียงแผ่นดินพิโรธดังก้องไปทั่วขอบฟ้ากรงเล็บขนาดใหญ่กับกระบี่ก็ปะทะกันจังใหญ่ ทันทีที่เกิดการปะทะมิติก็ยุบตัวกลายเป็นหลุมดำกรงเล็บมังกรมหึมากำจายขึ้นการทำลายล้างทำให้กระบี่เหล่านั้นแตกสลายอย่างน่าสยดสยองแกรกแกรกแกรกกระบี่แตกออกอย่างต่อเนื่องกลายเป็นแสงระยิบระยับบินว่อนไปบนท้องฟ้าเปลือกตาของวูทงกระตุกกระชากนี้เขาไม่คิดว่ากระบวนท่านี้ของมู่เฉินจะทรงพลังมากขนาดนี้เฮ้อข้าไม่เชื่อว่าแกจะทำลายเงากระบี่หมื่นเล่มได้วูทงกัดฟันจากนั้นก็ควบคุมกระบี่ทั้งหมดเล็งไปที่กรงเล็บมังกร ปังปัง กรงเล็บมังกรปะทะกับหากระบี่ยังไม่รู้จบแต่ภายใต้ผลกระทบนี้ความเร็วของกรงเล็บมังกรก็ได้ลดลงแม้แต่รวดลายจันเวินก็มนลงมองฉากนี้แววเยาะเย้ยปรากฏบนใบหน้าของวูทงแต่ก็เพียงอึดใจก่อนที่ท่าทางของเขาจะแข็งค้างอีกครั้งเนื่องจากก็เห็นว่าแม้ว่ากระบี่จะทำให้กรงเล็บมังกรช้าลงแต่มันยังคงเคลื่อนที่อย่างช้าๆมาในทิศทางของเขา ไอ้เจ้านั่น การรัศมีจันยี่ออกมาหนาแน่นเช่นนี้ได้ยังไงม่านตาวูทงหดลงในแง่ของรถรายจันเวินเขาควรจะได้เปรียบบ้างแต่เห็นได้ชัดว่ารัศมีจันยี่ของมู่เฉินทนทานและแข็งแกร่งกว่าเขาจากมุมหนึ่งนี่ไม่ได้หมายความว่ามู่เฉินเหนือกว่าเขาในแง่ของคุณภาพเมื่อควบคุมรัศมีจันยี่ของกองทัพมังกรดำหรอเมื่อคิดถึงตรงนี้ใบหน้าวูทงก็เขียวคล้ำลงหลายส่วนนี่เป็นสิ่งที่เขายอมรับไม่ได้แม่ทัพมังกรดำเงยหน้ามองมู่เฉินด้วยความประหลาดใจในฐานะแม่ทัพเขาเข้าใจรัศมีจันยี่ของกองทัพเป็นอย่างดีดังนั้นเขาจึงบอกได้ว่ามู่เฉินสามารถควบคุมรัศมีจันยี่ได้คล่องกว่าวูทงด้วยปริมาณที่ใกล้เคียงกันของรุ่นรายจันเวินรัศมีจันยี่ที่มู่เฉินรวบรวมแข็งแกร่งและปราณีตกว่าวูทงบนท้องฟ้ามู่เฉินมองกรงเล็บมังกรที่เคลื่อนเข้าใกล้วูทงภายใต้การกีดขวางของกระบี่เขาก็สูดหายใจเข้าลึกดวงตาคมชัดขึ้น ตูมทันใดนั้นกรงเล็บมังกรก็กลำกลายเป็นกำปั้นพร้อมกับรัศมีจันยี่ไร้ขอบเขตทะยานขึ้นดูราวกับไม่มีที่สิ้นสุดและปลดปล่อยความรุนแรงที่อธิบายไม่ได้ แตกไปซะมู่เฉินตะเบงเสียงหมัดมังกรชกออกไปกระบี่นับไม่ถ้วนพังทลายลงในทันที สูมหมัดกระบี่หมัดมังกรนะครับกระแทกลงบนกระบี่เหล่านั้นอย่างรุนแรงแม้ว่าหมัดจะปกคลุมด้วยรอยร้าวแต่ยังคงพุ่งไปหาวูทงด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อเงาแผ่ปกคลุมลงมาจากท้องฟ้าท่าทางของวูทงก็เปลี่ยนไปเขาขบฟันแน่นกระบวนท่าในมือเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วฮึม มหาสมุทรรัศมีจันยี่ที่ไร้ขอบเขตกวาดตัวออกมาเป็นชั้นม่านขัดขวางหมัดมังกร ปังปัง หมัดมังกรปะทะกับชั้นม่านเหล่านั้นพวกมันเริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆเมื่อม่านพังทลายลงลวดลายจันเว่นบนหมัดมังกรก็มืดมนเรื่องจากอ่อนกำลังในเวลาไม่กี่ลมหายใจม่านพลังร้อยชั้นที่วูทงสร้างขึ้นก็ถูกทำลายโดยหมัดมังกรแต่เมื่อชั้นสุดท้ายพังทลายลงกำปั้นมังกรก็มาถึงขีดจำกัดพังตัวลงขณะอยู่ห่างจากวูทงไม่กี่สิบจังเฮ้อ แรงกระแทกจากการแตกสลายของหมัดมังกรส่งผลกระทบต่อวูทงผมเขากระจายออกเสื้อผ้าขาดวิ่นสภาพดูน่าสังเวชยิ่งหนัก สุดท้ายถูกสกัดได้งั้นเหรอดวงตาของมู่เฉินหดลงกับฉากนี้การโจมตีนี้รุนแรงที่สุดเท่าที่เขาสามารถใช้ได้แต่ไม่คิดว่าวูทงจะสามารถต้านทานได้ความยากในการจัดการของชายคนนี้ชัดว่าเกินความคาดหมายของมู่เฉินไป เมื่อวูทงเห็นว่าตนเองอยู่ในสภาพน่าสมเพชเนื่องจากถูกบีบโดยมู่เฉินใบหน้าของเขาก็มืดมนอย่างน่ากลัวเขามองไปที่มู่เฉินจากระยะไกลสายตาราวกับว่าเขาต้องการขบขัวอีกฝ่ายให้ขาดตอนแรกเขาคิดว่าน่าจะง่ายสำหรับตนเองที่จัดการกับมู่เฉินแต่หลังจากที่เขาได้ต่อสู้เขาตระหนักได้ว่าคู่ต่อสู้คนนี้เขาไม่เคยจะสนใจที่ เขาก็ตระหนักได้ว่า คู่ต่อสู้คนนี้ที่เขาไม่เคยสนใจจะจัดการได้ยากถึงเพียงนี้ เขาเริ่มรู้สึกเสียใจหากรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วก็เขาจะจ่ายทุกอย่างที่มีเพื่อไม่ให้มู่เฉินตามเข้ามาในมิตินี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าต้องได้รับกองทัพมังกรดำวูทงจ้องมองอย่างเย็นชาดูเหมือนวิธีปกติจะไม่สามารถจัดการกับมู่เฉินได้แล้ว ในเมื่อแกร้นหาที่ตาย ข้าจะเติมเต็มความปรารถนานั้นให้เองใบหน้าวูทงโหดเหี้ยมขึ้นจากนั้นเขาขบฟันเม็ดยาเล็กๆซึ่งซ่อนอยู่ในซอกฟันก็หลุดเข้าไปในลำคอ ตูม เมื่อเม็ดยาเข้าไปในท้องร่างกายของเขาก็สั่นไหวพลังงานทรงประสิทธิภาพหลั่งออกมาจากร่างกายแม้แต่คลื่นจิตก็เริ่มพุ่งขึ้นสูงอย่างรุนแรงเม็ดยาที่เขากินเข้าไปเรียกว่ายาจันยี่ชื่อก็บอกเป็นในอยู่แล้วว่าสามารถเพิ่มรัศมีจันยี่ในร่างกายได้แม้ว่าฤทธิ์ทางยาจะมีประสิทธิภาพแต่ผลสะท้อนกลับก็มีเช่นกันถ้าเขาประมาทคลื่นจิตก็จะเกิดการคลอนแคลนสุดท้ายแม้แต่จิตใจก็จะพังทลายดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำพยายามต่อต้านอาการวิงเวียนรุนแรงในห้วงแห่งจิตจากนั้นเขาประสานมือในช่วงเวลาต่อมาคลื่นจิตที่ทรงพลังก็ระเบิดออกมาห่อคุ้มกองทัพมังกรดำเบื้องล่างเอาไว้ เขาคิดจะเพิ่มจำนวนนักรบฟิวฟิว ภายใต้ความตั้งใจร่างเงามากมายก็ทะยานขึ้นไปบนฟ้าในไม่ช้านักรบอีก 1,000 คนก็เข้าร่วมที่ด้านหลังของเขา เมื่อแม่ทัพเห็นสิ่งนี้คิ้วก็ขมวดเข้าหากันในทันทีเขาสามารถสัมผัสได้ถึงคลื่นจิตที่พวยพุ่งอย่างฉับพลันของวูทงแต่จากการประเมินความสามารถของวูทงและมู่เฉินในการควบคุมกองทัพมังกรดำอยู่ที่จำนวนนักรบประมาณ 1,000 คนเท่านั้น เป็นไปได้ยังไงล่ะเนี่ยม่านตาของมู่เฉินหดลงกับภาพดังกล่าวก่อนหน้านี้ตอนเขาปะทะกับอีกฝ่ายเขาก็รู้ถึงความสามารถที่วูทงมีด้วยความสามารถนั้นเป็นไปไม่ได้ที่วูทงจะควบคุมนักรบมังกรดำถึง 2,000 คนหากเขาฝืนทางของตนเองรัศมีจันยี่ทรงพลังจะทำลายสติสัมปชัญญะของเขาเลยทีเดียว มู่เฉินขมวดคิ้วมองไปที่วูทงเมื่อเห็นดวงตาสีแดงของอีกฝ่ายเขาก็คาดเดาได้ว่าวูทงต้องใช้ทักษะลับในการเพิ่มรัศมีจันยี่แน่นอนไม่เช่นนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะรวบรวมนักรบอีก 1,000 คน ไอ้เวรข้าจะดูว่าแกจะสู้กับข้ายังไงในตอนนี้นักรบมังกรดำ 2,000 คนปลดปล่อยรัศมีจันยี่ขึ้นสู่ท้องฟ้าอันที่จริงถึงขนาดทำให้ท้องฟ้าบิดเบี้ยวเนื่องจากพลังของรัศมีจันยี่ที่อยู่เบื้องหลังวูทงเพิ่มขึ้นอีก1เท่าตัว วูทงแสยยิ้มให้มู่เฉินขณะยกมือขึ้นแตะท้องฟ้าตูม ท้องฟ้าสั่นสะเทือนลำแสงรัศมีจันยี่ขนาดหมื่นจ้างยิงออกมาจากมหาสมุทรรัศมีจันยี่เบื้องหลังวูทงในทันทีเจาะทะลุมิติและยิงเข้าใส่มู่เฉินไม่ยั้ง เมื่อมู่เฉินเห็นภาพนี้เขาก็ว่าตราประทับเร็วรี่รัศมีจันยี่ไร้ขอบเขตรวมตัวกันเป็นกรงเล็บมังกรอีกครั้งพุ่งเข้าใส่ลำแสงรัศมีจันยี่ปัง พลังงานทั้งสองปะทะกันแต่ครั้งนี้เป็นกรงเล็บมังกรที่พังทลายลงสายตาของมู่เฉินมืดครึ้มรัศมีจันยี่ของวูทงเหนือชั้นกว่าเขาอย่างสมบูรณ์ในขณะนี้ โอหังนักไม่ใช่หรือไงเมื่อเห็นว่าวูทงถูกระงับไว้เต็มที่วูทงก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะร่วนเขาสะบัดแขนเสื้อรัศมีจันยี่ก็ยิงออกมาขอบฟ้าโยกคลอนไปหมดเมื่อมันพุ่งเข้าใส่มู่เฉินภายใต้การโจมตีของวูทงแม้ว่ามู่เฉินจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะปกป้องแต่ก็ต้องพ่ายแพ้กลุ่มเมฆรัศมีจันยี่ที่อยู่เบื้องหลังลดขนาดลงเช่นกันตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเขาเริ่มแสดงสัญญาณการพ่ายแพ้แล้วเมื่อแม่ทัพมังกรดำเห็นว่ามู่เฉินต้องถอยอย่างต่อเนื่องเขาก็ขมวดคิ้วเพราะตัวเขารู้สึกว่าวูทงต้องใช้ทักษะลับบางอย่างแน่ทว่าก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ได้ตั้งกฎไว้อย่างชัดเจนมีเพียงชัยชนะเท่านั้นเป็นตัวตัดสินโลกนี้เต็มไปด้วยความอยุติธรรมบางครั้งผลลัพธ์ก็สำคัญที่สุดนักรบมังกรดำถอนหายใจด้วยความสงสารเนื่องจากเลือดมังกรของพวกเขาครอบครองทำให้พวกเขาโน้มเอียงไปทางมู่เฉินมากกว่าแต่พวกเขาคือนักรบดังนั้นพวกเขาจะเลือกผู้ที่ชนะเท่านั้น หากมู่เฉินไม่สามารถเอาชนะได้นั่นก็หมายความว่าพวกเขาไม่มีชะตาต่อกันในเมื่อเป็นกรณีนี้พวกเขาก็ไม่สามารถบังคับอะไรได้ตูมตูมขณะรัศมีจันยี่ทะลุผ่านขอบฟ้าก็ทำร้ายการป้องกันของมู่เฉินเป็นสิ่งเสี่ยงจนสุดท้ายกลุ่มเมฆรัศมีจันยี่ก็เบาบางลงและกำลังจะแตกสลายทว่าไม่มีใครสังเกตเห็นถึงแม้ว่ามู่เฉินจะถอยร่นอย่างต่อเนื่องก็ไม่มีริ้วความหวาดกลัวบนใบหน้าเลยตรงกันข้ามกลับมีแสงเย็นค่อยๆควบแน่นในดวงตา มือในแขนเสื้อวาดตราประทับไว้เรียบร้อย ราวกับว่ากำลังรออะไรบางอย่างอยู่ เฮ้อ เอางี้ดีกว่า ถ้าแกคุกเข่าต่อหน้าข้าในตอนนี้ข้าอาจจะไว้ชีวิตแกก็ได้ วูทงยืนขึ้นหัวเราะร่าโดยสีหน้าน่ากลัว เวลานี้ชัยชนะอยู่ในกำมือของเขาแล้ว นักรบมังกรดำ 2,000 คนที่มีรัศมีจันยี่รวมเข้าด้วยกัน ไม่ใช่สิ่งที่มู่เฉินจะเผชิญหน้าได้ทว่ามู่เฉินกลับยิ้มอ่อนตอบ เฮ้ย งั้นก็ตายซะ วูทงแสยยิ้มน่ากลัว ไม่มีความรังเลอีกต่อไป มือของเขาประสานกัน รัศมีจันยี่ที่ไร้ขอบเขตกลายเป็นหอกขนาดหลายแสนจัง ซึ่งปกคลุมไปด้วยลวดลายจันเบิ้ลถึง8,500,000 ลายจำนวนนี้มีเป็นบางสิ่งที่แม้แต่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มยังต้องหลบหนีเมื่อเผชิญหน้ากัน จ้องมองไปที่หอก นิ้วของมู่เฉินก็สั่นไหว ก่อนที่รอยยิ้มโล่งอกจะปรากฏบนใบหน้า ในที่สุดก็เรียบร้อยแล้วสินะ มู่เฉินเงยหน้าขึ้นยิ้มให้วูทง ข้าจะสอนบทเรียนให้กับแกในวันนี้ เมื่อต่อสู้ก็อย่าพร่ำไร้สาระ ไม่เช่นนั้น อาจจะต้องเสียใจ เมื่อพูดจบ ตราประทับที่วาดในแขนเสื้อก็เปลี่ยนไป วิชาสามพิสุทธิ์ปุปุ ตราประทับเปลี่ยนแปลงวูดไหว มิติก็บิดเบี้ยวรอบตัว เงาร่างมู่เฉินชุดดำและชุดขาวก็ปรากฏขึ้น เมื่อพวกเขาปรากฏตัวก็นั่งลงในทันที คลื่นจิตอันทรงพลังก็กวาดออกไปก่อนจะตะโกนก้องฝ่า รวมพล เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 10 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห เอาดิ รวมพลอีก 2 คนเลย จะมาสู้ยังไงเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
Get ready for verse 2, Electric Boogaloo.